กฎของอัศวิน
เหลือด้วยนะ
ดอกไม้ไฟเริงระบำ
ข้าจะนำทางไปสุสานให้เอง จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
อาฆาต
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก เฮ้ย
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
ความตายของแกเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ อาฆาต
ความชั่วย่อมต้องชดใช้ บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
ลงไปซะ
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
เฮ้ย เฮ็ด จ้า สำเร็จ
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
อาฆาต
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว พายุเอ๋ย จงพัดไป
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
ความชั่วย่อมต้องชดใช้